สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องPHAKWAN Channel นะคะ เราจะสอนรับเขาควายนะคะ สีทอง ซึ่งเขาแบบนี้มันไม่ธรรมดานะ แต่ขั้นตอนแรกเลยคือแบบเพื่อนเขาพากันมาทำอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเราอยากลองอะขอลองดูก่อนนะทุกคน เอาได้เฉยได้เฉยอยู่ แล้วกันหล่นไปหนึ่งกลุ่ม ก็คือเดี๋ยวเราจะสอนนะ ขั้นตอนแรกเลยให้ทุกคนตามเรามาเลยนะ อันนี้เอิญยังไม่รับเขาควายนะคะ สีทอง นี่ให้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราให้ แล้วก็ให้เราขึ้นไปให้สุดนะ แล้วก็เอาตัวละครของเราเดินมาเลยไอ้ตกบ่อยอะ่ะ แล้วตัวละครเราเดินมาเลยนะแล้วมันก็จะทุบหัวนะ อันนี้คือเรารับไปแล้วนะ แล้วก็ลงไปได้เลย คือเราได้มาแล้วนะคะ ไม่ต้องมาว่าเฮ้ยทำไมไม่พารับป้า โอเคมาต่อไปนะ เราไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็คือให้เราขึ้นบันไดนะ บันไดล่องหนนะเราจะเรียกว่าบันไดล่องหน ไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนอะ คือแบบสี อะ ตรงเขาพากันเข้าร่วมอะไรอะ เดี๋ยวเข้ามาก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอคิดแป๊บนึงนะว่าไอ้บันไดตรงนั้นมันอยู่ไหนนะ หรือว่ามันหมดเขตไปแล้วไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขอคิดก่อน อาจจะได้แล้วมันไม่ต้องขึ้นบันไดหรอกให้เราออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ เอาออกพอดีเลย ออกพอดีเลยเมื่อกี้มือมันไปโดนอะไรไม่รู้นะ โอเคแล้วเราก็เข้าใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ถ้าได้นี่คือเราเป็นดีใจมากเลยนะ โอเคมาเข้ารอบสองมา เราได้ไหมเอ่ย โอเคเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยนะว่าได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามารับกันเลย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ได้แค่ไอเทมเสริมนะ ศีรษะ อุ้ยเราได้เขา แล้วก็ <laughs> ได้เขามาแล้ว เราจะได้เขามานะ ให้เราเข้าใหม่ออกใหม่นะ แต่ว่าไอ้เสื้อนั้นน่ะ มันหมดเขตแล้วนะคะ เสื้อสีทองอะ ถ้าได้เข้ามาเป็นครั้งแรกอะ โอเค เดี๋ยวให้ดูชื่อแมปแล้วกันนะ อ่ะ ดูชื่อแมปเป็นเลย อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ